ขอบคุณครับ
นี่เราเริ่มต้นเลยนะฮะนะครับก็ เข้าใจว่าทุกท่านมาวันนี้เนี่ยก็อาจจะมี หลายใช้คำว่าอะไรมีหลายๆแบบนะฮะมีหลายๆแบบก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอถามนิดนึงจะได้ปรับเนื้อหาได้ถูกนะฮะให้ตรงกับความต้องการของผู้เข้าอบรมดีกว่านะฮะ
ครับ
เพราะว่าจริงๆเราก็ยังไม่รู้นะว่าแต่ละท่านเนี่ยต้องการอะไรในการมาฟังรอบนี้นะฮะฉะนั้นเนี่ยเราดูเป็นอย่างนี้ดีกว่าดูเป็นลักษณะดีกว่าว่าอ่ะลักษณะนี้ควรจะสอนแบบไหนถึงจะเข้าใจได้เหมือนกันนะฮะงั้นอย่างนี้ผมถามก่อนแล้วกันฮะ ที่นี่เข้ามาเนี่ยณวันนี้เนี่ยเข้าใจว่าโดยส่วนใหญ่จะเป็น SME กันหมดแล้วนะฮะเป็น SME กันหมดแล้วหมายถึงว่าก็ทำธุรกิจส่วนตัวหรือกำลังจะเป็น SME ก็คือกำลังอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวเพราะวันนี้ก็วันทำงานเนาะนะไม่น่าจะมีพนักงานบริษัทหรือว่าอาจจะมีบางคนทุ่มทุนนะฮะก็คือกำลังจะทุบหม้อข้าวก็เลย
ใช่ครับ
มาก่อนนะแล้ว
หัวเราะนี่ใช่แน่เลย
ไม่แน่นะไม่แน่หรืออาจจะวางแผนกับ partner ไว้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีใครนะวันนี้เนี่ยที่มาแล้วมีความรู้ด้าน Google AdWords บ้างหรือเปล่าฮะถ้ามียกมือนิดนึงนะฮะถ้ามียกมือนิดนึงพอแบบผ่านตาหรือว่าจ้างใครทำอยู่แล้วก็ได้ยกมือนิดนึงครับจะได้รู้โอเคก็มีบ้างประปรายนะฮะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าผม เหมาไปอย่างนี้แล้วกันเหมาเป็นว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยยังต้องการที่จะ ทำยังไงก็ได้ให้ธุรกิจของตัวเองเนี่ยขายดีบนโลกออนไลน์แล้วกันนะฮะหรืออาจจะทำโรงงานอยู่แล้วทำกิจการร้านค้าอยู่แล้วเปิดหน้าร้านอยู่แล้วแต่อาจจะยังไม่ได้ทำบนโลกออนไลน์ผมนับอย่างนี้แล้วกันนะฮะผมนับเป็นอย่างนี้แล้วกันก็คือว่าง่ายๆจะหาเงินบนอินเทอร์เน็ตนั่นแหละนะฮะผมใช้คำนี้แล้วกันซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มีรับปากไว้2ครั้งแล้วล่ะนะฮะผมก็มาพูดที่นี่ สองครั้งนะน่าจะ2ครั้ง
ครับ
นะมาพูดที่นี่2ครั้งแล้วล่ะก็รวมกัน2ปีละนะฮะซึ่งพูดที่นี่เนี่ยรอบแรกผมพูดเรื่องการขายของออนไลน์ในประเทศไทยนะฮะรอบที่2ผมพูดเรื่องการส่งออกสินค้าไป AEC
ครับ
นะฮะก็คือการทำตลาดต่างประเทศไปในเพื่อนบ้านเรานั่นเอง AEC นะฮะและคราวนี้รอบนี้ผมก็สัญญาว่ารอบนี้ผมจะพาเพื่อนผมมานะฮะในวงการเนี่ยนะฮะมาพูดเรื่อง การใช้เงินทำงานนั่นก็คือระบุไปเลยว่าเป็น AdWords นะฮะ ซึ่งถ้ายังมีรอบหน้าอีกก็คงได้ฟัง Facebook Marketing นะฮะอันนี้เราจองคิวไว้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวเผื่อมีใครมาพูดแย่งเราก็เลยบอกว่าเราจองคิวไว้ก่อน
ครับ
นะยังไม่หมดรอบที่แล้วเราก็พูดคำนี้แหละเราก็บอกว่ารอบหน้าถ้าเรามีโอกาสเราจะขอ AdWords นะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันเป็นการวางแผน
ที่มาที่ไป
ถ้าเกิดยังไงก็ยังมีพันธะไง
ครับ
เวลาแบบพอท้ายคาบเนี่ยหมดเวลาเขาต้องเซ็นไงเขาต้องเซ็นปุ๊บเขาก็ ข้อเสนอแนะรอบหน้าอย่าลืม Facebook รอดแล้วเรานะมีงานทำอีกแล้วนะรอบหน้าได้มาเจออีกแล้วก็จริงๆยินดียินดีคือ10 ปีที่แล้วเนี่ยเรียนจบมาความฝันสูงสุดในชีวิตก็คืออยากมาพูดข้างหน้าสักครั้งนะ
อืม
ทุกวันนี้พูดเกือบทุกอาทิตย์เลยนะ
ครับ
เป็นความอย่างน้อยก็ได้ทำอะไรในสิ่งที่เราได้ทำนะฮะได้ชอบอะไรสิ่งที่เราได้ชอบคือ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วคือ ใช้คำว่าผมเองก็เจอบทเรียนที่สำคัญในชีวิตนะฮะเจอบทเรียนที่สำคัญในชีวิต
ครับ
2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาชีวิตมีความสุขมากมากผิดปกติเพราะว่าเล่นเกมทุกวัน แต่คุณเบิร์ตบอกเอ้ยพูดอย่างนี้ออกสื่อจะดีเหรอไม่เป็นไรมันมีนัยยะอยู่
ครับ
เล่นเกมทุกวันคือจริงๆต้องบอกก่อนว่า10 ปีที่แล้วเนี่ยจบสายเกมเมอร์มืออาชีพมา จริงๆก็คือเขาพ่อแม่ส่งเรียนนั่นแหละไม่เรียน
ไอดอลผมเลย
นั่งเล่นเกม ไอดอลเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
คือจริงๆตัวเองก็เป็นอย่างนั้น
ถูกครับ
นั่งเล่นเกมอยู่ในหอนั่นแหละโอ้ ทุกวันนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตเรียบร้อยแล้ว เป็นกึ่งเกษียณละสภาพตอนนี้นะฮะกึ่งเกษียณละคืออยู่ทำงานก็ได้แล้วล่ะ
อืม
ถามว่าชีวิตที่ผ่านมามีความสุขที่สุดตอนไหนตอนเล่นเกมอยู่ในหออยู่ในมหาลัย
ครับ
ช่วงต้นเดือนกินพิซซ่าปลายเดือนกินมาม่ามีความสุขมากพ่อแม่เลี้ยงใช่ไหม
ใช่ใช่
เกาะพ่อแม่กินดีที่สุดนะคือฉะนั้นเนี่ยถ้ายังมีเวลาก็กลับไปเกาะใหม่ก็จะดีที่สุดเลยไม่ต้องหาเงินอ่ะมันจะไม่ดีได้ยังไงเล่นเกมทั้งวันน่ะนั่งคุยกับเพื่อนอ่ะไม่เครียดเลยอ่ะจบมา10
ครับ
ปีโอ้โห แก่ไปคือตอนนี้32จะ 33หน้ายังกับ53แก่ขนาดนั้นน่ะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นกำลังจะบอกว่า พอได้จังหวะ2 อาทิตย์เนี่ยก็2 อาทิตย์ผ่านมาเนี่ยมันเป็นปลายปีแล้วไงปลายปีข้ออ้างมันเยอะพักแล้วไม่ต้องทำแล้วปีหน้าค่อยว่ากันใช่ไหม
ครับ
เล่นเกมเลยเล่นเกมเลยเล่นเกมปุ๊บทำไงต่อ ไม่ต้องคิดเยอะใช้เงินทำงานนี่หัวข้อวันนี้ใช้เงินทำงานคิดเลยตอนเนี้ยใช้เงินทำงานก็พอแล้วระดับเราแล้ว10 ปีทำงานมาเยอะควรพักได้แล้ว
ครับ
เมื่อเช้ามาถึงปุ๊บเจอหน้าคุณเบิร์ตนั่งขำใหญ่เลยบ่นกับคุณเบิร์ตว่าไงรู้ไหมคุณเบิร์ตครับยอดตกไป 50% ธุรกิจนะยอดตกไป 50% เล่นเกมไปแค่2 อาทิตย์เนี่ย เล่นเกมไปแค่2 อาทิตย์เนี่ยกลับบ้านวันนี้จะเอาเกมออก จะ uninstall ทิ้งเลยเมื่อเช้าเนี่ยเลขาส่งโน้ตมา เจ้านายคะยอดหายไป 50% แล้วนะคะเจ้านายจะไม่ทำอะไรหน่อยเหรอคะ นั่งอ่านยอดแล้วตกใจเฮ้ย2 อาทิตย์เนี่ยนะ
ผลเร็วมาก
เห็นผลเร็วมาก
ครับ
กำติดจรวด
ครับ
คือจะบอกว่าอะไรที่พูดมาเนี่ยเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่อะไรจะบอกว่า วันเนี้ย เรียนกลับไป รู้ว่าดี รู้ว่าใช่ รู้ว่ามันโอเคมันเปลี่ยนชีวิตได้แต่ถ้าไม่ทำ มันก็เหมือนเดิม
ครับ
มันเหมือนผมไง รู้ว่าแบบทำอย่างเงี้ยชีวิตดีขึ้นนะถ้าไม่ทำนะยอดก็หาย 50% น่ะ จะเก่งขนาดไหนนะจะบินลงมายังไงก็ตามนะจะมีเทพองค์ไหนคุ้มครองนะเหมือนกันหมดไม่ทำนั่งเล่นเกม2 อาทิตย์แค่นั้นเองยอดหาย 50% ผ่านไปเดือนนึงถ้าไม่ทำนะเหลือเริ่มต้นใหม่เลยนับเดินหนึ่งใหม่เหมือนเราเรียนจบเลย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยบอกคำเดียวเลยเรียนไปอ่ะไม่ทำอ่ะเหมือนกับไม่ฟัง เสียเวลาเปล่า จริงๆเสียเวลาเปล่า วันนี้ ลองคิดดีๆเรื่องใหญ่ก่อนดีกว่าก่อนที่จะเรียน เรียนไปเพื่ออะไร ถ้าบอกว่าเรียนแล้วเนี่ยอยากที่จะทำให้ชีวิตเปลี่ยนผมท้าพนันกันเลยเรียนจบผมขอวันเดียว ถ้าชีวิตไม่เปลี่ยนมาด่าคุณเบิร์ต
ครับ
เอาผมพามาด้วยนี่ใช่ไหมคือเอาเขาสอนผมช่วยเฉยๆผมมาช่วยเชียร์เฉยๆผมก็บอกว่าผมมาช่วยเชียร์มวยนะวันนี้นะคือเนี่ยผู้เชี่ยวชาญอยู่ตรงนี้อยากรู้อะไรมาถามแกนะส่วนถ้าจะเอาฮาก็มาคุยกับผมนะว่างคือฉะนั้นเนี่ยแกเป็นมือขวาคือว่าง่ายๆคือทุกอย่างที่ธุรกิจผมทำเนี่ยเวลาผมมีอะไรที่ผมไม่เข้าใจเนี่ยเรื่องการใช้เงินทำงานเนี่ยผมจะปรึกษาแกผมจะให้แกเป็นคน drive ธุรกิจแต่ผมใช้เงินทำงานไงฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่า ถ้ามีมือโปรระดับแบบเก่งๆแล้วเนี่ยมาอยู่กับคุณแล้วเหมือนกับเป็นติวเตอร์ส่วนตัวเนี่ยวิธีการก็ฟังแล้วกลับบ้านก็เริ่มได้เลยใช้เงินก็นิดเดียวใช่ไหม
เริ่มต้นกันนิดเดียว
วันหนึ่งรู้เรื่องไหมคุณเบิร์ต
รู้เลยครับ
รู้เรื่อง
ถ้าทำถูกต้องนะ
ไม่มี การตลาดอะไรที่เร็วกว่านี้อีกแล้วไม่มีโอกาสอะไรในชีวิตที่จะเปลี่ยนชีวิตได้ภายในวันเดียวอีกแล้ว คือบางคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะ ผมไม่ได้บอกให้เชื่อ ผมบอกให้ทำอย่าทำเหมือนผม2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเล่นเกมอย่างเดียวอันนี้ไม่ได้อะไรเลยแต่ผมกำลังจะบอกว่าถ้ากลับไปแล้วคุณไม่ทำคุณก็ไม่ต่างอะไรกับ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาของผมอะ เล่นแบบว่าเฮ้ยไม่เป็นไรละรู้แล้วเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่ก็ทำอะไรคือพร้อม มันมีพร้อมเลยเหรอชีวิตคนเรามีไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่เคยเจออะนะฉะนั้นวันนี้ขออย่างเดียวขออย่างเดียวถ้า ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่ถ้าคุณศรัทธาในวิชาที่เราสอนไปเนี่ยแล้วมองว่ามันน่าจะเห็นผลจริงๆอะลองเอาไปทำดูแล้วลองดูว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนได้ตามที่ผมบอกจริงๆหรือเปล่าซึ่งผมการันตีนะผมการันตีนะในห้องนี้ที่ผ่านๆมาเนี่ยคนที่มาเรียนไปเนี่ยกับผมหรือกับใครก็ตามที่ทางกระทรวงพาณิชย์นะท่านวิทยากรได้ท่านผู้ประสานงานได้เชิญมาเนี่ยทุกคนมีความรู้ความสามารถหมด ถ้ากระทรวงพาณิชย์หรือทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเชิญมาเนี่ยเขาเน้นนะฮะเขาเน้นนะฮะเขาไม่ได้เชิญมาเปล่าๆฟรีๆเขาไม่ได้ให้ทุกคนมาแบบ สบายๆมากินอาหารว่างอร่อยๆแล้วกลับบ้านไม่ใช่นะทุกคนก็ซีเรียสนะแล้ววิทยากรทุกคนนะล็อกคิวไม่ได้นะผมใช้คำนี้นะอย่างของผมเองเนี่ยคนอื่นเชิญไม่ไปนะฮะ ใช้คำนี้นะไม่ไปนะต้องกรมพัฒน์เชิญนะถ้ากรมพัฒน์เชิญผมบอกวันไหนก็บอกผมว่างหมดเดี๋ยวผมลากเพื่อนมาด้วย นะแต่ถ้าเกิดที่อื่นเชิญไม่ไปนะที่อื่นเชิญเราก็บอกตรงถ้าเป็นหน่วยงานเอกชนก็คุณไม่เคยเจอผมแน่ๆผมก็บอกว่าไม่ว่างเพราะผมต้องทำธุรกิจ แต่ถ้าที่นี่เชิญผมต้องไปเพราะเมื่อ10 ปีที่แล้วผมเคยมาที่นี่มาก่อน นะฮะแต่ก่อนผมเคยมาที่นี่ผมเคยอยู่ในช่วงที่ไม่รู้จะเดินยังไงไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเด็กคนหนึ่งที่เรียนจบมาแต่อยากมีชีวิตที่ดีแต่ไม่รู้ว่าทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วผมก็เคยหวังว่าวิทยากรจะช่วยผมได้แล้ววันนี้ถึงแม้วิทยากรคนนั้นจะช่วยผมได้หรือไม่ได้ก็ตามแต่วันนี้ผมสำเร็จแล้ว ผมเกษียณได้อย่างที่ผมต้องการ ฉะนั้นเนี่ยอุดมการณ์หรือ passion ของผมวันนี้มีอย่างเดียวก็คือ คุณอุตส่าห์ตื่นเช้าแล้วก็มาฟังผมนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เอาขำ นะฮะวันนี้เราจะไม่เอาขำแค่ขำอย่างเดียวไม่พอกลับบ้านขอให้ทำและขอให้ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะโอเคจบสัมมนา
อ๋อ
เฮ้ยยังมาเริ่มดีกว่านะพักนี้เป็นอะไรคือเป็นพิเศษนี่เกรียนเยอะตรงนี้กลับไปเกรียนเหมือนเดิมนะอ่ะมาเริ่มกันนะไม่ที่ต้องบิ้วนิดนึงเพราะว่าเนื้อหายาก
ครับ
บอกเลยเนื้อหายากแต่จะพยายามช่วยแปลให้ง่าย นะจะพยายามช่วยแปลให้ง่ายฉะนั้นเนี่ย ตั้งใจนิดหนึ่งนะฮะตั้งใจนิดหนึ่งอ่ะคุณเบิร์ตวันนี้เราจะมาสอนเรื่องสัมมนาใช้เงินทำงานบนโลกออนไลน์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็เราว่าง่ายๆเราผมอธิบายเกริ่นนำให้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวจะได้ไปต่ออย่างสบายๆ คือ บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยทุกวันนี้ทุกคนเห็นว่าคุณจะขายของอะไรก็ตามคุณจะหาข้อมูลอะไรก็ตามคุณจะไปเที่ยวไหนก็ตามคุณไม่โทรถามเพื่อนละยุคนี้หมดแล้วนะจะมานั่งโทรถามเพื่อนเฮ้ยเพื่อนปรานบุรีรีสอร์ทอะไรสวยอ่ะไม่มีนะทุกคนมาปั๊บกด Google
ใช่ครับ
ถูกไหมถูกไหมคือในทุกวันเนี่ยแทบจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าเว็บที่คุณเข้าในแต่ละวันเนี่ยถ้าคุณแบบเปิดมือถือคุณเนี่ย1 Facebook มีแน่สำหรับบางคนที่มีเพื่อนเยอะๆ2 Google ที่มีชัวร์ 100% คงไม่มีใครเข้า bing.com มั้งไม่น่ามีเนาะ
ครับ
ไม่มีใครไปเข้าแบบเว็บอื่นๆก็คงไม่น่ามีอะเนาะก็
น้อย
Google หมดนะ 99% ป่ะฮะ
ครับแต่เฉพาะคนไทย
นะฉะนั้นเนี่ยเฉพาะคนไทยฉะนั้นเนี่ยจะหาอะไรก็ Google หมดฉะนั้นเนี่ยแทบจะบอกได้ว่าคือคนเราเกิดมาต้องใช้เงินอะ ถ้าเกิดว่าคุณจะหาอะไรมี2อย่างคือ1หาเพื่อความรู้2หาเพื่อจับจ่ายใช้สอยหรือเพื่อซื้อมันมาใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยรถติดไหมวันนี้ติดมากคุณคงไม่เดินทางไปไกลๆเพื่อที่จะซื้อของโดยที่แบบหลังๆก็คงแบบเฮ้ยเป็นไปได้ไหมสั่งทางเน็ตแล้วก็ให้เขามาส่งที่บ้านง่ายกว่าไหม
ง่ายกว่าเยอะ
ง่ายกว่าเยอะ5 ปีที่ผ่านมา Google โตมากโดยเฉพาะการซื้อของในอินเทอร์เน็ตว่าง่ายๆคือทุกคนเข้า Google หมด5 ปีที่แล้วเนี่ย เวลาเราเห็นสิ่งที่เรียกว่า Google AdWords Google AdWords ก็คือ เวลาคุณกดเข้า Google คุณจะเห็นคำว่าโฆษณาอยู่ข้างหน้านิดหนึ่ง
ครับ
นั่นแหละเขาเรียก Google AdWords ก็คือว่าง่ายๆ จริงๆมันก็คือเว็บอะแหละ แต่เป็นเว็บที่จ่ายตังค์ให้กับทาง Google Google ก็เลยเอาขึ้นมาโชว์อันดับบนๆ ก็เลยเอาขึ้นมาโชว์อันดับต้นๆ แค่นั้นเอง สมัยก่อนคนยังไม่ยอมรับนะ พอเห็นคำว่าโฆษณานี่แบบกดออกกันหมดอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
สมัยนี้เจอคำว่าโฆษณากดเข้าทันที เพราะสินค้ามันค่อนข้างจะดีกว่า
มันตรงกว่าด้วย
มันตรงกว่า มันเหมือนกับอารมณ์ว่าเราอยากได้แบบสมมติเครื่องมือช่างอะ
อืม
เรากดลงไปปั๊บเราเจอเครื่องมือช่างเลย แล้วมันตรงกว่า มันเหมือนกับคนที่เขาลงโฆษณาเขาพร้อมที่จะขายอะ
ใช่
พอคุณโทรไปเขาก็บริการคุณดี เขาก็ให้ความรู้คุณดี
ใช่
แล้วเขาก็อยากได้คุณเป็นลูกค้าถูกปะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผมใช้คำว่าณสมัยเนี้ยเขาปรับตัวกันได้หมดแล้วไอความคิดที่ว่าแบบเอ้ยเจอคำว่าโฆษณาแล้วไม่กดดีกว่า เพราะว่าพวกเนี้ยเขาอยากขายของเรา มันไม่ใช่ก็เราอยากซื้อเขาอยากขายมันก็ตรงกันแล้วไง
ใช่
ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบัน Google AdWords มันเลยค่อนข้างแข็งแรง ค่อนข้างแข็งแรงฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมาเรียนกันว่า เอ๊ะทำยังไงให้สินค้าของเราให้เว็บไซต์ของเรา เวลามีคนกดเข้า Google เขาจะมาเจอเราก่อนทำให้เรามีโอกาสที่จะปิดการขายได้ง่ายขึ้น โอกาสที่จะคุยหรือเจอกับลูกค้าได้มากขึ้น วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องนี้ ถามว่ามีผลแค่ไหน ก็ วัดได้ว่าจะเป็นเศรษฐีหรือยาจกอะฮะ วัดได้อย่างนั้นนะ
ครับ
ถ้าคุณมีสินค้าที่ดีที่สุดในโลก ดีมาก work มาก มั่นใจเลยแหละว่าดี แต่ถ้าคุณทำการตลาดไม่เป็น ไม่มีใครเคยเห็นของคุณเลย พนันกันเลยว่าคุณขายไม่ได้ พนันกันเลยนะว่าคุณขายไม่ได้ ฉะนั้นนาทีนี้เนี่ยคนที่ขายของได้ด้วย Google AdWords เนี่ยมีมหาศาล ซึ่งคุณเบิร์ตก็คงจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าหลังจากที่ เปิด AdNow มาเนี่ยในช่วงเวลาหลายปีเนี่ยเป็นเอเจนซี่หลักของทาง Google มาหลายปีเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีลูกค้านะจำนวนมากมายเลยนะ
ครับ
ที่มาใช้บริการเนี่ยก่อนที่จะมาใช้เป็นยังไง ใช้แล้วเป็นยังไงเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมแต่อย่าเข้าใจผิดนะว่าคุณเบิร์ตมาขายบริการตัว Google AdWords แน่นอนคุณเบิร์ตเป็นผู้ให้บริการด้าน Google AdWords นะฮะเป็นผู้ให้บริการด้าน Google AdWords หมายความว่าใครที่ทำ Google AdWords ไม่เป็นก็มาใช้บริการของ AdNow ได้นะฮะอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะไม่งั้นเขาก็คงไม่เก่งขนาดนี้แต่ว่าที่จะมาสอนวันนี้ไม่ได้มาโปรโมทกิจการ
อืม
มาสอนวิธีการทำ Google AdWords ด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเอง
หมายความว่ากลับบ้านไปปั๊บมีกิจการอยู่ ต้องการใช้บริการคุณเบิร์ตหรือไม่ต้องการใช้บริการก็ตามสามารถที่จะทำด้วยตัวเองได้
ครับ
นะสามารถเริ่มต้นได้ สามารถลองได้เลยว่าเฮ้ยไอธุรกิจที่คุณทำอยู่เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงได้จริงๆหรอภายใน1วันลองดูฮะใช้เงินไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะครับเริ่มต้นก็วันละ100
วันละ100นะ
ครับ
ก็ค่ารถอะนะลองดูสักวันหนึ่งมันไม่เสียหายหรอกถ้ามันไม่ work ก็ปิดก็ได้นะไม่กี่ตังค์ไม่กี่ตังค์ฉะนั้นเนี่ยอ่ะคุณเบิร์ตฮะเราเริ่มกันเลยไหม
มาเลยครับ
อ้าวโอเคเดี๋ยวก็นะจะช่วยกันพูดนี่แหละนะฮะโอเคคุณเบิร์ตเอาเลยฮะได้เลยมาไหม
โอเค
ไม่ใช่ PowerPoint ฮะเอาอันนี้อ่ะโอเคนะ
ไปเลยแล้วกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณเบิร์ตก็แนะนำตัวก่อนก็ได้ฮะนะฮะ
โอเคครับก็ปัจจุบันเนี่ยผมก็เปิดเอเจนซี่อยู่อย่างที่คุณตีแจ้งนะครับ ก็ชื่อ adsnow.com นะครับก็เป็นเอเจนซี่ในโครงการของ Google Partner แล้วก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ได้ตำแหน่ง1ใน3สุดยอดผู้เชี่ยวชาญประจำประเทศไทยครับแต่งตั้งโดย Google Asia Pacific ตำแหน่งที่ได้มาเนี่ยจริงๆก็มาจากการที่ตลอดช่วงเวลาที่ทำงานประจำที่เครือ Onyx Hospitality Group อะครับ ผมก็ได้ศึกษาแล้วก็ได้ knowledge ประสบการณ์จากช่วงนั้นได้เปิดเอเจนซี่ทำคู่กันไปด้วยก็เลยมีความรู้ค่อนข้างเยอะก็เลยเริ่มไปเขียนบล็อกเขียนฟอรัมอะไรพวกเนี้ย รวมถึงเข้าไปช่วยตอบคำถามใน Official Forum ของ Google AdWords อะครับ ซึ่งทาง Google สิงคโปร์เนี่ยเขาก็เห็นว่าเราแชร์บล็อกแล้วหรือว่าเข้ามาตอบคำถามแล้วดูมีความรู้เขาก็เลยให้ตำแหน่งนี้มา
1 ใน 3เลยเหรอ
ครับมี 3คน
โอ้ ดีมากเลยนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นเกียรติที่รู้จักเพิ่งรู้นะเนี่ย
เอาเหรอครับ
ตอนคุณเบิร์ต present ผมก็ไม่รู้นะเนี่ย <laughs> โอเคต่อฮะ
ก็
ใช้ได้
ข้อดีเป็น1ใน3เนี่ยอย่างหนึ่งก็คือเขาก็มองว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเวลาออกอะไรมาใหม่ๆอย่างเงี้ยเขาก็จะมาให้เราช่วย test
อื
ว่าฟีเจอร์นี้มันดีหรือเปล่าขอ feedback หน่อยอย่างเงี้ยครับแล้วก็มี
ม อืมอืม
เขาก็จะมีพาไปสัมมนาที่ต่างประเทศ อย่างล่าสุดนี้ก็ไปที่สิงคโปร์มาแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปที่อเมริกาที่ Google สำนักงานใหญ่มาเขาก็ไปพาไปเจอกับ ผู้เชี่ยวชาญแต่ละประเทศจากทั่วโลกก็มาแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่า
อ๋อ
SME ของประเทศเขาเนี่ยเขาให้บริการแล้วเป็นยังไงบ้างซึ่งคุยหลายคนก็
อืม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 
เป็นลักษณะเดียวกันทุกประเทศนะครับ
เหมือนกันไหมเมืองนอก
คล้ายๆกันส่วนใหญ่จะคล้ายๆกัน
โอเคฮะ
ครับ
ต่อครับ
ก็ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีใบประกาศนียบัตรด้วยของ Google ที่เพิ่งสอบมาครับก็ได้ Google AdWords 3ใบก็คือได้หมดเลยแล้วก็จะมี Google Analytics ตัวหนึ่งถ้าใครรู้จักเนี่ย Google Analytics เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้ วิเคราะห์ traffic นะครับที่เข้ามาในเว็บไซต์ วิเคราะห์พฤติกรรม ถ้าเราลง Google AdWords โดยที่ไม่ใช้ Google Analytics เนี่ยเราจะทราบแต่ปริมาณว่าคนเข้า เยอะน้อยแค่ไหนแต่ว่าถ้าเราใช้ Google Analytics ด้วยเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าคุณภาพ ที่มากกว่าปริมาณครับที่คนเข้ามาแต่ละคลิกเนี่ยเขาอยู่บนเว็บเรานานขนาดไหนเขาคลิกดูกี่หน้าเขาอยู่กี่นาทีเขามาจากจังหวัดอะไร
คือจริงๆอ่ะมันเหมือนหน้าบ้านกับหลังบ้าน
ครับ
Google AdWords คือหน้าบ้านคือตัวทำให้คนเข้ามาเจอเราหลังบ้านคือเรามาแยกว่าไอ้ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยมันมีใครบ้างมีผู้หญิงเยอะกว่าหรือผู้ชายเยอะกว่าเป็นคนจากจังหวัดอะไรฉะนั้นเนี่ยคราวหน้าเวลาเราทำเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราขายกระเป๋าแฟชั่นซึ่งกลุ่มลูกค้าต้องเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว
อืม ครับ
เราก็ตัดผู้ชายทิ้งไปเลย
ครับ
เราก็รู้แล้วว่าอ๋อเราลงโฆษณาอย่างเงี้ยมีผู้ชายเข้ามาแจมค่อนข้างเยอะใช่ไหมฮะเราก็รู้แล้วว่าเอ้ยมันไม่ใช่ว่ะมันไม่ตรงว่ะแล้วเขาจะวิเคราะห์ออกมาถึงขนาดว่าในกี่บาทที่เราจ่ายไปอ่ะแต่ละออเดอร์ที่เราได้สมมติกระเป๋าแฟชั่นมันกำไร400บาทใช่ไหมเราใช้เงินกี่บาทเพื่อที่จะปิดออเดอร์หนึ่ง
อืม อืม
เขาจะคำนวณขนาดนั้นถ้าเราเห็นปุ๊บเราก็จะรู้ว่าอ๋อจริงๆเราใช้เงินเยอะไปหน่อยนะมีคำไหนที่เราจะประหยัดได้ไหมหรือถ้าเรามองว่าเฮ้ยเราใช้เงินต้นทุนแค่20บาทเองในการปิด1ออเดอร์เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเราต้องเพิ่มงบประมาณในการจ่ายค่าโฆษณาเข้าไป
ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยผู้ให้บริการที่ดีเนี่ยก็ควรจะมีหน้าบ้านกับหลังบ้านหน้าบ้านก็คือเอาไว้รับสื่อเอาไว้รับลูกค้าหลังบ้านก็คือเอาไว้วิเคราะห์ให้ลูกค้าเห็นว่าวิเคราะห์ไว้ให้ตัวเราเห็นว่าจริงๆแล้วที่เราทำโฆษณาไปเนี่ยมันได้ผลมากน้อยแค่ไหนไม่ใช่เหมือนปิดตาเดินมันไม่เห็นทางไงบางคนเก่ง AdWords มากๆก็แบบเอ้ยทำไปเหอะได้ยอดก็โอเคแต่พอมีคู่แข่งเข้ามาเราก็แย่แล้วสิเพราะเราไม่รู้ว่าจริงๆคำไหนที่เราทำไปมันได้เงินไง
อืม
นะฮะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องรู้ทั้งสองอย่างนะฮะทั้งหน้าบ้านหลังบ้านอ่ะเชิญต่อฮะ
ครับ ครับ ก็แล้วที่ข้างบนเนี่ยครับที่มีแบบของ Google Partner เนี่ยก็เป็น แบบที่ Google ให้มาตอนต้นปี
อ๋อตัวใหม่
เขาเริ่มปรับเป็น standard ในตอนปลายปีที่แล้ว
ครับ
standard นี้เนี่ย ความยากเนี่ย ที่จะได้แบบตัวนี้มาครับอย่างหนึ่งก็คืออัตราการต่ออายุของลูกค้า
อืม
คือก่อนที่จะมีเรื่องนี้เนี่ยผู้ให้บริการเนี่ยก็มีหลายร้อยเจ้าเนาะ
ครับครับ
ทั้งฟรีแลนซ์ทั้งอะไรแต่ว่าพอมี standard นี้ออกมาครับเขาจะมีหลอดว่า ถ้าคนทำโฆษณากับเราแล้วทำต่อไปเรื่อยๆถ้าแบบไม่เลิกออกไปก่อนนะครับถ้าเขาเลิกไปก็มีเหตุผลเดียวคือเขาไม่ได้กำไรขายไม่ได้
ครับ ครับ ว่าง่ายๆคือดูแลลูกค้าดีแค่ไหน
ใช่ใช่
อ่า
ทีเนี้ย พอเขาปรับตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยจากหลายร้อยเจ้าครับก็เหลือแค่6เจ้าที่ผ่านมาได้
โอ้แสดงว่าถ้าจะลงโฆษณาเนี่ยหมายถึงว่าจะใช้บริการ Google AdWords เนี่ย
ครับ
ก็ควรที่จะเลือกเจ้าที่มี Google Partner
ถูกต้องครับใช่
อันนี้ก็เป็นวิธีการดูนะ
ครับ
ถ้าเกิดในอนาคตเรามองว่าเราอยากใช้โฆษณาที่จะทำให้สินค้าของเราเนี่ยมีคนเห็นมากๆก็คือ Google AdWords อะนะแล้วเรามองว่าเราจะไปใช้บริการเจ้าไหนดีเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องคัดที่มี Google Partner ออกมาก่อน
ใช่ครับ
เพราะไม่งั้นเนี่ย เจ้าอื่นเนี่ยเราจ่ายเงินไปเขาอาจจะไม่ได้ทำให้เราก็ได้หรือทำให้เราไม่ดีพอก็ได้เพราะก็ไม่ได้ผ่านลักษณะ
ใช่
Google Partner วันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะ
ครับ ครับผม
เออก็ผมก็โชคดีเหมือนกันนะฮะ
<laughs> ครับ
ใช้ของคุณเบิร์ตก็โชคดีไป
ครับ
นะอ่ะต่อฮะ
ไปต่อครับ ก็อันนี้ก็เป็นภาพที่เคยไปสัมมนามาออกรายการอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ มีกิจกรรมเกี่ยวกับ
ไปเที่ยวอเมริกาด้วยนะ
Google ครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้เข้าสู่หัวข้อที่จะบรรยายในวันนี้นะครับ
ครับ
หลักๆเนี่ยก็จะพูด 5 เรื่องด้วยกันนะครับ ข้อแรกก็คือจะพูดถึง ความสำคัญของ Google AdWords นะครับ แล้วก็ข้อ2เนี่ยก็จะพูดจุดเด่น ข้อดีของการทำโฆษณาบน Google AdWords ที่คุณตีเกริ่นมาหลายเรื่องแล้ว
อืมฮึ อืมฮึ
ข้อ 3 ก็คือตัวนี้ตัวทีเด็ดเลยก็คือการสร้างแบรนด์
อืมอืม
ของคุณด้วย remarketing นะครับ
ครับ ตัวใหม่
ตัวใหม่ใช่ ก็พอเริ่มเก่าแล้ว แต่ว่า
อ่า
SME หลายหลายท่านก็ยังไม่รู้ ซึ่ง
อืม
ตัวนี้แบบดีมากใช้งบน้อยด้วยนะครับ แล้วก็ตัวที่4เนี่ยก็คือ จะสอนวิธีเปิดบัญชีเลย
ลองทำเลย
ครับ step by step แต่วันนี้ไม่มีคอมมาก็เดี๋ยวบางท่านมี
อ่า
ก็เดี๋ยวจะมีสไลด์
อ่า คือ
ละเอียดเลย
ครับก็คือมีสไลด์ให้ก็
ครับ ครับ
ถ่ายรูปไปหรือไม่ก็เวลาถ้าเกิดว่าเรียนไปแล้ววันนี้เกิดมึนๆงงๆก็มีวิธีหนึ่งคือเดี๋ยวเขาจะลง YouTube ให้
ครับ
นะเดี๋ยวทางกรมพัฒน์จะลง YouTube ให้ถ้าเกิดว่าสไลด์ไหนที่ตามไม่ทันหรือจดไม่ทันจริงๆจะไลน์มาถามจะเมลมาถามก็ได้แหละนะฮะหรือจริงๆจะดูตาม YouTube อีกทีก็ได้นะฮะก็น่าจะไม่งงนะครับโอเค
ครับ ข้อสุดท้ายก็คือจะสอนสร้างแคมเปญโฆษณาด้วยตัวคุณเองนะครับ step by step เหมือนกัน อันนี้ก็จะลงลึกแต่ละเรื่องเลย คิด keyword ยังไง คิดข้อความโฆษณายังไง
วันนี้มันเครียดนะ
<laughs> ครับ
โอ้โดยเนื้อหาเนี่ยมันเครียดงั้น
เครียดแต่คุ้ม
เครียดแต่คุ้มโอ้คำคมพยายามอย่าเครียดนะพยายามอย่าเครียดคือพยายามเอาให้ฮาเพราะว่าเครียดไปมันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องความรวยหรือไม่รวยนะฮะส่วนมากคนฮาเนี่ยจะรวยนะฉะนั้นเนี่ยฮาไว้ก่อนดีกว่า
ครับ ครับ
นะคิดว่าอย่างนั้นเพราะเครียดแล้วกลัวเรียนไม่รู้เรื่องไง
ครับ อืม
เนื้อหามันค่อนข้างจะแบบแหม สอนมา3รอบนี้รอบนี้เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะรอลุ้นไปต่ออย่าพยายามตีมึนก่อนนะพอเห็นตารางเห็นกราฟปุ๊บโอ้โหมึนก่อนเลยค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะใจเย็นๆไม่เข้าใจยกมือถามเลยนะรอบนี้ไม่ต้องรอแบบเที่ยงแล้วค่อยถามไม่ต้องนะ
อืม
ขืนรอเที่ยงงงไปตั้งแต่9 โมงรอไปถึงเที่ยงเรียบร้อยนะคือช้าก็ช้าก็ไม่เป็นไรอ่ะก็มากันแล้วอ่ะ
ครับ อืม
นะไม่ต้องไปคิดอะไรมากก็ถือว่าเป็นห้องสัมมนาตัวเองไปนะถือว่าเพื่อนๆกันยกมือถามเลยอยากรู้เรื่องอะไรถามเดี๋ยวไงตอบเต็มที่นะถ้าตอบไม่ได้ก็ตอบตรงๆว่าตอบไม่ได้นะฮะโอเคนะเอามันก็ต้องมีเรื่องที่ตอบไม่ได้บ้างแหละแหมใครจะไปตอบได้ทุกเรื่องเนาะโอเคมาเริ่ม
ครับ โอเค ก็อันเนี้ยก็คืออย่างที่คุณเกียรติอธิบายไปว่า Google AdWords คืออะไรนะครับ ก็จะเห็นว่าส่วนที่ผมตีกรอบอยู่เนี่ยครับ ก็คือ Google AdWords คือตำแหน่งที่
ครับ
โฆษณาที่ Google กำหนดไว้
ครับ
ส่วนด้านล่างลงมาเนี่ยครับ เขาจะเรียกว่า SEO
อ่า
SEO เนี่ยหลายท่านคงจะเริ่มคุ้นหูกันมากขึ้นนะครับ ก็ถ้าพูดแบบ ภาษาง่ายๆก็คือเป็นผลการค้นหาแบบธรรมชาติที่
อ่า
Google เนี่ยจัดลำดับ โดยใช้ criteria บางอย่าง
ว่าง่ายๆก็คือไอ้ที่อยู่ใต้กรอบแดงเนี่ย อันเนี้ยควบคุมไม่ได้ ควบคุมไม่ได้
อืม
ควบคุมด้วย Google หมายความว่าแบบธรรมชาติอ่ะควบคุมไม่ได้คืออยากให้มันอยู่ที่หนึ่งตลอดชีวิตอ่ะทำไม่ได้
ครับ
มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงวันดีคืนดีก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยผมเรียกว่าควบคุมไม่ได้ทุก6เดือน Google จะออกกฎใหม่มาเพื่อปรับตัวนี้ทีหนึ่งใต้กรอบแดงนะใต้กรอบแดงหมายความว่าคุณอาจจะอยู่ใต้กรอบแดงเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเลยนะที่หนึ่งนับจากใต้กรอบแดงนะอยู่6เดือนตัวใหม่มากฎใหม่มาปุ๊บมันก็จะของคุณก็จะขยับอาจจะหายไปเลยหรืออาจจะไปอยู่ที่3หรืออาจจะไปอยู่ที่5อันนี้แล้วแต่ว่า คุณทำมาสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยมันตรงกับที่ Google ต้องการแค่ไหนแต่มันก็ค่อนข้างยากและใช้เวลาด้วย
ครับ
นะฮะใต้กรอบแดงเนี่ยถ้าอยากอยู่ตำแหน่งอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆต้อง2เดือน หมายถึงทำแบบมีทีมงานนั่งทำเลยนะเขาเรียกทำ SEO เนี่ย2เดือนโดยประมาณแล้วไม่มั่นคงขยับทุก6เดือนนะฮะแต่ว่าไอ้กรอบข้างบนเนี่ยไอ้เนี่ยมั่นคงอันนั้นเขาเรียก Google AdWords
อืม
นะฮะอันเนี้ยที่คุณเบิร์ตบอกอันนี้เขาเรียก Google AdWords นะฮะอ่ะคุณเบิร์ตอธิบายต่อก
ครับ หลาหลาย
็จะมีซ้ายกับขวา
หลายคนเนี่ยชอบบอกว่า SEO เนี่ย มันไม่เสียเงินน่าทำ
ใช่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 
ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เสียเงินจริงครับแต่ว่า มันก็ต้องไปเสียเงินจ้างคนทำ SEO อยู่ดีหรือว่าถ้าเราศึกษาเองเนี่ยก็บอกได้เลยว่ายากมาก
นานนาน
ศึกษายากแล้วก็ศึกษาไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนอีกซึ่ง
มันไม่เสถียร
มันยากที่จะเราจะวัดว่ามันจะคุ้ม
อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงนะเมื่อ 4 ปีที่แล้วเนี่ย4
ครับ
ปีที่แล้วนะผมบ้าเรื่อง SEO มากผมมีทีมงานทำ
อืม
SEO 10 คนนะเขาเรียกผมว่าโรงงานทำ
อ่า
SEO อ่ะที่ออฟฟิศผมนะผมมีทีมงานทำ
ครับ
e-commerce ทั้งหมด25 คนน่ะคุณคิดความบ้าผมขนาดนั้นนะไม่ได้บ้าเพราะอะไรมันติดหนี้เยอะตอนนั้นนะก็ทั้งทีมงานขึ้นมาเลยนะ25 คนมือ SEO 10 คนน่ะเหตุผลที่ทำมือ
อืม
SEO 10 คนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะไม่อยากจ่ายตังค์ Google
อืม
เพราะคนไทยชอบของฟรีไงโดยพื้นฐานเราก็ชอบเราก็ยังเด็กๆอยู่เราก็มองว่าเฮ้ยฝรั่งมันยังทำได้เลยมีเรื่องนี้สอนตั้งเยอะแยะเราฝึกแป๊บเดียวก็ทำได้2
อืม
ปีผ่านไปผมเสียเงินกับ SEO ไปเกือบ10 ล้าน
อืม
ซื้อเครื่องมือต่างประเทศมาผมมีทุกตัวเครื่องมือต่างประเทศที่ใครมีผมมีหมดแล้วผมเป็นแบบเซิร์ฟเวอร์รัสเซียเซิร์ฟเวอร์จีนเลยผมซื้อหมดเลยนะ
ครับ
คือเพื่อที่จะทำให้ SEO เราติดบนๆเนี่ยเพราะความหมายเดียวคือไม่อยากจ่ายตังค์ให้
อืม
Google เนี่ย
ครับ
ผมบ้าพลังอยู่ 2-3 ปีนะเสียเวลามากๆจนสุดท้ายนะปัจจุบันติดอันดับไหมติดครับ
ครับ
ก็บอกได้ว่ามีทุกวันนี้เพราะ SEO ก็พูดได้แต่พอถึงจุดหนึ่งอ่ะมันแก่แล้วอ่ะ
อืม
มันแก่แล้วอ่ะมันเบื่อมันขี้เกียจมานั่งดูแลลูกน้องอ่ะลูกน้อง10 คนนั่งหน้าคอมพิวเตอร์แล้วเราต้องมานั่งดูว่ามันทำงานหรือเปล่านี่เป็นเรื่องอะไรที่แบบ น่าหงุดหงิดมากเลยนะคือแบบพอวันหนึ่งเริ่มมีลูกอ่ะมีลูกปุ๊บส่งลูกไปโรงเรียนอย่างเงี้ยแล้วแบบเราก็ไม่อยากแบบมานั่งคุมลูกน้องถึง 2-3 ทุ่มทุกวันใช่ป่ะเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเงินก็มีค่าว่ะแต่เวลาของเราอ่ะมีค่ามากกว่า
ใช่
เพราะวันที่ลูก2 ขวบเป็นวันที่ผมคิดได้อ่ะพอลูก2 ขวบปุ๊บนะผมอุ้มลูกขึ้นมาลูกไม่ให้อุ้มอ่ะ ไม่ให้อุ้มอ่ะผมคิดถึงใครรู้ไหมผมคิดถึงคุณพ่อแต่ก่อนเนี่ยผมไม่เคยเห็นหน้าพ่อผมเลยป้าผมเนี่ยตื่นนอน9
ครับ
โมงกลับบ้านตี 2พ่อลูกเจอกันปะอยู่บ้านเดียวกันไม่เจอหน้ากันอ่ะเพราะอะไร3 ทุ่มเราก็นอนแล้ว6 โมงเช้าเราก็ตื่นแล้ว12 ปีไม่เคยเจอหน้า15 ปีไม่เคยเจอหน้าพ่อจนม.4 อ่ะเพิ่งถึงเห็นหน้าป้าเนี่ยโอ้โห เราบอกเราจะไม่ทำเหมือนป้าเด็ดขาดโทษเถอะลูกเกิดมา2 ปีตัวเองก๊อปปี้ป้าล้วนๆเลย
เออ
เพียวๆเลย กลับบ้านตี 1 ตี 2ทำธุรกิจตลอดเฝ้าลูกน้องตลอดโอ้โหเราทำงานเราทำเพื่อครอบครัวเราต้องทำเพื่อครอบครัวชีวิตเราใกล้เกษียณใกล้เกษียณบ้าอะไร ไม่มีเลย รู้ตัวอีกทีนี่แบบโอ้โหโลกเริ่มเข้าครอบครัวเริ่มแย่สุดท้ายบอกหรือเราจะจ่ายตังค์ให้ Google ดีวะ
ครับ
ผมคิดอย่างนี้เลยนะ ตั้งแต่ตอนนั้นมาก็เริ่มรู้จักคุณ